One two three สวัสดีครับพวกเรา Atlas สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กับช่วงนี้เป็นไงบ้างกับการทำงาน
อะไรนะครับ
ช่วงนี้กับการทำงานเป็นยังไงบ้างสำหรับ ATLAS
ช่วงนี้เหรอครับช่วงนี้ก็สนุกครับผมตื่นเต้นดีเพราะว่าเราก็มีการเตรียมคอน แล้วก็มีการเตรียมเอ่อละครเวทีนะครับผมก็ก็เป็นช่วงที่ตื่นเต้นแล้วก็มีอะไรที่แบบน่าสนุกตลอดเวลาเลยครับผม
ซ้อมเพลงใหม่
เออ
ใหม่ด้วยเออ
บรรยากาศ T-Pop ในบ้านเราช่วงนี้คึกคักมาก
ใช่ครับผม
มีเพื่อนๆมาเสริมเยอะเลยเป็นไงบ้างกับการทำงานที่ท่ามกลางบรรยากาศที่แปลว่ามีวง
ครับผม
T-Pop เยอะ
อุ๊ยแบบมันดีมากเลยนะครับผมเพราะว่าพอเราได้แบบตามคอนเสิร์ตหรือ festival เนี่ยเดี๋ยวนี้เราจะได้เจอแบบเพื่อนๆ T-Pop มากขึ้นเราก็จะแบบรู้สึกอบอุ่น รู้สึกว่ามีเพื่อนเล่นตลอดเวลาไม่เหงาครับผมก็เลยรู้สึกคึกคักมากๆเลยครับ
รู้สึกว่าเวลาไปตามงานแล้วก็ได้ได้ได้ไปเจอเพื่อนบ้างครับผมแล้วก็ได้แบบแลกเปลี่ยน challenge กันเหมือนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่
ๆเราเพิ่งประกาศว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่กัน
ครับผม
เป็นไงบ้างกับการเตรียมพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่
ก็ก่อนอื่นอยากบอกเอ่อ detail ของคอนเสิร์ตก่อนเลยนะครับเอ่อคอนเสิร์ตพวกเรานะครับ Atlas The First Journey นะครับผมก็ปล่อยบัตรวันที่ 29 เดือนนี้นะครับผม 10 โมงเช้านะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตวันที่ 3 สิงหาคมนะครับ ก็อยากให้ไปมากๆนะครับผมก็น่าจะตื่นเต้นแน่นอนครับ
ครับผมสำหรับคนที่คิดว่าจะไปซื้อที่ไหนดีนะเออคือเราสามารถไปซื้อได้ที่ Eventpop นะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ทาง official ได้เลยครับผมว่ากดซื้อยังไงทำอะไรยังไงนะครับผมใช่มันง่ายมาก
เดี๋ยวเรามาบิวเรื่อย
ใช่ครับผม
อยากให้ spoil ความพิเศษ ความพิเศษที่สามารถ spoil ได้ละคนถึงอยากกดบัตร
ๆ
ATLAS พิเศษอยู่แล้ว
เปลี่ยนประมาณ 186 ชุด
เออเอางั้นเลยเหรอ
อยู่ใน YouTube นะ
186 ชุดคือฝันตอนหลับฝันอยู่ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
ผมว่ามันมันพิเศษตั้งแต่ตั้งแต่เป็นคอนเสิร์ตแรกของเราแล้วผมก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมเป็นเอ่อประวัติประวัติศาสตร์นี้ด้วยกันเออร่วมร่วมสร้างประวัติศาสตร์นี้ด้วยกันครับผมอยากให้ทุกคนได้มาจอยด้วยกัน
ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า ATLAS เนี่ยเรื่องเปลี่ยนโชว์นี่คือโนหนึ่ง
เออ
และเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกทั้งที
จะเปลี่ยนโชว์
ไม่เปลี่ยนล้อเล่นล้อเล่น
รอดูรอดูรอดู
จะเต็มที่ครับผม ATLAS พวกเราเต็มที่แน่นอนครับ
แล้วใน part ของเพลงเราเตรียมไว้ยังไงบ้างแต่ละคน
part ของเพลงเหรอครับ
ต้องรอดูหรือเปล่า
เฮ้ยเกิดเราพูดมันก็ spoil เกินสิครับ
มันต้อง spoil เพราะว่าเดี๋ยวคนจะได้เออตื่นมาตั้งแต่8โมงเตรียม
อ่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยไปกดบัตรก่อนวันที่29 นี้นะครับผมเวลา 10โมงเช้า
เลย
ใช่ กดปุ๊บได้บัตรปุ๊บเนี่ยเซอร์ไพรส์แล้ว
อ่า
เออแล้วเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเปิด 10โมงตื่น 10โมงไม่เอา
ไม่ทันไม่ทัน
ตีห้า
ตีห้าเราเรามาเรามา
ถึงแม้ว่าใส่บาตร
ใช่ครับใส่บาตรก่อน
เพิ่มบุญเพิ่มบุญในตัวก่อน
ใช่
ปล่อยปลาด้วย
กินข้าวเช้ามีแรงเรียบร้อย กดบัตร 10โมงปั้งได้บัตรมาดูความพิเศษของคอนเสิร์ต ATLAS
เออ
คาถากดบัตรนะครับหุย
พี่เจนมีครับ
เราเราต้องเชื่อมั่นเฉยๆเราเราไม่เน้นคาถาเราเน้นที่ใจครับผมครับผมเพราะฉะนั้นใจเราไปยังไงเราก็ได้บัตรอยู่แล้ว
ผมว่ายังไงทุกคนก็กดบัตรได้ครับใช่ครับ
แล้วบัตรโซเอาเราเตรียมไหมสำหรับการมีรอบสอง
ก็เอารอบแรกให้มันได้นะครับ
ใช่ใช่ไม่คิดถึงจุดนั้น
ใช่ ใช่ครับผม
เอารอบแรกให้ได้ก่อน
คือ
รอบสองว่ากัน
ใช่
รอบแรกหมด
Atlas Atlas มันแบบค่อยๆไปเรียนราย step ครับผมใช่คืออยากให้ทุกคนมาเต็มที่ด้วยกันกับการกดบัตรรอบแรกก่อนใช่ครับผมแล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ก็รอดูกันในอนาคตครับผมใช่
แต่จองไว้แล้วฮอ
อันนี้ไม่
จองฮอไว้สองวันแล้ว
จริงอันนี้เราไม่รู้เลยครับ
ไม่ทราบ
มาจากไหนนะฮะ
ด้วยจูเนียร์เลิกรักมาก
อ่าครับผมก็ก็ก็ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่ครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเต็มที่ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเพราะเราและทีมงานตั้งใจทำกันมากๆครับผม
เมื่อกี้บอกว่าจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาในตรงนี้ด้วย
ใช่
ซิงเกิลใหม่จะปล่อยก่อนคอนเสิร์ตนี้จะปล่อยบนเวทีคอนเสิร์ตเลย
เนี่ยสิ้นเดือนนี้
นี้เลยครับ
วันนี้เลย
ใช่
วันนี้วัน
ภายภายภายในเดือนนี้ครับภายในเดือนนี้ครับผม
ใช่ปะ
สิ้นเดือนนี้
วันนี้ปล่อยวันปล่อยวันที่หนึ่งภายในเดือนนี้ซิงเกิลอ่ะ
ครับผมใช่ครับ
ในเดือนนี้
ปล่อยภายในเดือนนี้ใช่ไหมแต่ยังไม่รู้ว่าคำวัน
ยังไม่รู้วัน
ไม่รู้วันไหน
อ๋อแนวเพลงจะเป็นยังไงสำหรับ ATLAS เพลงนี้ที่กำลังจะปล่อยซิงเกิล
แนวเพลงยังไงเพื่อน
เพลงไหน
มีความแปลกใหม่
ผมว่าเพลงนี้แตกต่างสุด
อ่า
แตกต่างสุดใน ATLAS ที่เคยเป็นมา
อีกแล้ว
แตกต่างสุดแล้วก็อ่าผมรู้สึกว่า มันโอ๊ยเดี๋ยวมัน spoil อ่ะขอโทษขอโทษ
แป๊บนึงที่ผ่านมาเพลงเราก็ดูแตกต่างทุกซิงเกิลเลยนะ
ใช่
เพราะว่าเราเป็นนักเดินทาง
แต่ว่าแต่ผมบอกไว้เลยว่าเพลงนี้นะครับ ทุกคนเต้นตามง่าย
อ่า
อันนี้บอกบอกเลยว่าเต้นตามง่ายสุด
อามิออนเพลงมันเป็นยังไงนะ
เออ
มันเป็นยังไงเพลงใหม่อ่ะ
เพลงใหม่
สุดยอดเลยครับ
ยังไงยังไงสุดยอดมันไม่ได้อย่างเดียว
มันสุดยอดไปเลย
ยังไงอะ
ใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับสิ้นเดือนนี้นะครับผมซิงเกิลใหม่ของ Atlas นะครับผมก็แตกต่างแน่นอนครับผมสุดยอดไหมต้องรอดูครับผมครับ
แต่เมื่อกี้ท่าเต้นเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเต้นดีมากท่าเต้นมันเป็นยังไง
พูดเลยว่าดูวันเดียวอ่ะเต้นได้เลย
จริง
จริง
ดีครับ
อ่ะ
พูดได้แค่
ถ้าอยากรู้ใช่ไหมครับ
นี้
พี่เจษร้องเพลงเลย
เอาไป
ที่คุณแท็กจะมีอะไรจะบอก
ไม่มีครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
ห้าชั่วโมงพอไหม
มีแรงเต้นไหมชั่วโมง
ห้าชั่วโมงเยอะไป
เออผมว่าอิ่มแน่นอนเอางี้ดีกว่ากี่ชั่วโมงไม่รู้แต่ว่าอิ่มแน่นอน ทุกคนจะได้ลิ้มรสทุกรสชาติที่มันเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตครับผม
ในในใจคิดไว้ไหมว่าจะมีแขกจะมีแขกเซอร์ไพรส์ไหม
เออ
ไม่รู้
ไม่รู้ พี่พี่ทำผมตื่นเต้นน่ะเนี่ยทำผมตื่นเต้นน่ะ
มากเราน่ะ
ทำผมตื่นเต้นหมดเลยอ่ะ
พี่จูตื่นเต้นจนเหงื่อออกแล้วเนี่ยครับ
อ่ะโอเคงั้นฝากนะอ่ะฝากไอ้คอนเสิร์ตครั้งนี้ แล้วก็ซิงเกิลที่ได้ฟังกันในเดือนนี้ด้วย
ฝากคอนเสิร์ตแล้วก็ฝากซิงเกิล
อ่าครับผมก็ก่อนอื่นเลยอย่างแรกนะครับซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะครับจะออกภายในเดือนนี้นะครับผมก็รอติดตามว่าจะเป็นวันไหนแบบไหนแต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะชอบมากๆเพราะว่าเพลงติดหูแน่นอนถ้าเต้นติดตาติดใจแน่นอน แล้วก็ลำดับต่อไปคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับผม3สิงหาคมนี้นะครับคอนเสิร์ตของพวกเรา ATLAS ได้ที่ธันเดอร์โดมนะครับ
และที่สามสิ่งที่สามนะครับผมยังมีละครเวทีด้วยมีทั้งพี่ภูมิผมพี่เจษแล้วก็เออร์วินครับผมแสดงละครเวทีนิทานหิ่งห้อยนะครับ เริ่มแสดงวันที่ 19 ถึง 28 ตุลานี้นะครับฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะครับ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะเป็นเสิร์ตถ่ายรูปค่ะ
ไปปัญญามันสุด
ไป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 
นี่มันเป็น T-Pop ปัญญามันสุด.